อุทาหรณ์จากพระไตรปิฎก การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ บุคคลสองพวกที่กระทำตอบแทนไม่ได้ง่าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนไม่ได้ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ทั้งสองท่านคือใคร คือมารดาและบิดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถึงแม้บุตรจะประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง ประคับประคองบิดาด้วยบ่าอีกข้างหนึ่ง มีชีวิตอยู่ตลอดหนึ่งร้อยปี ถึงแม้จะดูแลท่านทั้งสองด้วยคันธบำบัด การนวด การอาบน้ำให้ และการดัดกาย แม้ท่านทั้งสองนั้นจะถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ บนบ่าทั้งสองของเขา ภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าบุตรได้ตอบแทนแก่มารดาบิดาเลย ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง แม้บุตรจะยกมารดาบิดาไว้ในฐานะเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ ประดุจดังรัตนะเจ็ดประการของพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ได้แก่ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้ว ขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว การกระทำอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนลูกคนใดทำมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา หรือนับถือรัตนตรัย ทำมารดาบิดาผู้ทุศีลให้เป็นผู้มีศีล ทำมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ยินดีในการสละ ทำมารดาบิดาผู้ไม่มีปัญญาให้เป็นผู้มีปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำนั้นของบุตรย่อมชื่อว่าได้ทำการตอบแทนแก่มารดาบิดาแล้ว อ้างอิงจากอังคุตตรนิกาย เอกทุกติกนิบาต สมจิตตะวรรคที่สี่ ข้อปฏิบัติระหว่างสามีภรรยา ดูก่อนคฤหบดี บุตรและภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง อันสามีพึงบำรุงด้วยสถานะห้าอย่างคือ ด้วยการยกย่องว่าเป็นภรรยา ด้วยการไม่ดูหมิ่น ด้วยการให้เครื่องแต่งตัว ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ให้ ดูก่อนคฤหบดี บุตรและภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง อันสามีบำรุงด้วยสถานะห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานะห้าอย่างคือ ด้วยการจัดการงานดี สงเคราะห์คนข้างเคียงสามีดี ไม่ประพฤตินอกใจสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาให้ ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง ดูก่อนคฤหบดี บุตรและภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลัง อันสามีบำรุงด้วยสถานะเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานะห้าอย่างเหล่านี้ ทิศเบื้องหลังนั้นชื่อว่า สามีปกป้องคุ้มครอง ให้มีความสุขสำราญ ไม่มีภัยด้วยประการฉะนี้ อ้างอิงจากทีฆนิกาย ปาติกวรรค สิงคาลสูตร สิ่งที่ควรแนะนำแก่ผู้ที่เรารัก ดูก่อนอานนท์ เธอทั้งหลายพึงเอ็นดูบุคคลใด และบุคคลเหล่าใดจะพึงเชื่อฟัง จะเป็นมิตร อำมาตย์ ญาติ หรือสายโลหิตก็ตาม บุคคลเหล่านั้น พวกเธอพึงชักชวนให้ตั้งมั่นอยู่ในสถานะสามประการนี้เถิด สถานะสามประการคือ เลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า เลื่อมใสในคุณของพระธรรม เลื่อมใสในคุณของพระสงฆ์ ดูก่อนอานนท์ ความแปรปรวนแห่งมหาภูตรูปสี่คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม พึงมีได้ แต่ความแปรปรวนแห่งอริยสาวก ผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ไม่มีเลย ความแปรปรวนในข้อนี้คือ อริยสาวกผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์นั้นจะไปเกิดในนรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเป็นเปรตนั้นจะเป็นไปไม่ได้เลย ดูก่อนอานนท์ เธอทั้งหลายพึงเอ็นดูบุคคลใด และบุคคลเหล่าใดจะเชื่อฟัง เป็นมิตร อำมาตย์ ญาติ หรือสายโลหิตก็ตาม บุคคลเหล่านั้น พวกเธอพึงชักชวนให้ตั้งมั่นอยู่ในสถานะสามประการนี้เถิด อ้างอิงจากอังคุตตรนิกาย เอกทุกติกนิบาต สมาทปักกสูตร การทำบุญตักบาตรที่ถูกต้อง ไม่ใส่เงินลงในบาตร เพราะเงินเป็นวัตถุอนามาส หรือสิ่งของที่ภิกษุไม่ควรจับ ประดุจอสรพิษ ถ้าภิกษุจับต้อง ภิกษุต้องอาบัติ หรือละเมิดโทษทางพระวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ แม้นำเงินใส่ย่ามพระก็ผิดวินัยเช่นกัน ไม่ใส่ข้าวสารลงในบาตร เพราะในพระวินัยห้ามภิกษุหุงข้าวฉันเอง ให้นำไปไว้ที่โรงครัว แล้วจัดการหุงถวายพระทีหลัง ไม่ใส่อาหารแห้ง หรือเครื่องกระป๋องเป็นจำนวนมากๆ เพราะภิกษุรับบิณฑบาตแล้วต้องฉันภายในเที่ยงวัน หากฉันไม่หมดเก็บไว้ค้างคืน เพื่อนำไปฉันในวันต่อๆไป ไม่สามารถทำได้ หากเก็บค้างคืนแล้วนำไปฉัน ต้องอาบัติ ก่อนตักบาตรควรระลึกถึงพระรัตนตรัยว่า ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลบุญที่เกิดจากการใส่บาตรนี้ ให้ถึงแก่ญาติ ให้เทวดาที่รักษา ให้นายเวรของข้าพเจ้า